ให้ได้ชมนะคันนี้เพราะเป็นกระบะที่พลิกประวัติศาสตร์ของกระบะเมืองไทยรุ่นหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกนะที่ทำเครื่องยนต์มาถึงเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซีนะฮะ ที่ขายดีมากๆด้วยนะออปชั่นให้มาเป็นตัว Wildtrak มี roll bar มีแล้วมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับมีกะระยะหน้ากะระยะหลังให้มาครบนะครับนี่คือข้อดีของฟอร์ดที่เขาราคาเขาอาจจะสูงกว่าคนอื่นก็จริงนะครับแต่ออปชั่นต่างๆให้มาครบ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรถอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมให้ได้ชมนะคันนี้เพราะเป็นกระบะที่พลิกประวัติศาสตร์ของกระบะเมืองไทยรุ่นหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกนะที่ทำเครื่องยนต์มาถึงเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซีนะฮะ ที่ขายดีมากๆด้วยนะครับจริงๆก่อนหน้านี้มีเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ในมิตซูบิชินะครับไตรตัน สามพันสองร้อย นะฮะแต่รุ่นนี้ออกมานะฮือฮามากกว่าเพราะอะไรเพราะราคาที่เขาขยับขึ้นไปสูงมากเพราะออปชั่นอุปกรณ์ให้มาครบจริงๆนะฮะรถใหม่รุ่นนี้เปิดตัวนะฮะในรุ่น Minor Change นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล้านล้านกว่าบาทรถกระบะตอนนั้นคนก็ตกใจนะครับเพราะว่าอีซูซุโตโยต้าตอนนั้นก็อยู่ประมาณปริ่มๆล้านหนึ่งแต่คันนี้ทะลุมาเลยฮะล้านหนึ่งแสนกว่าและรุ่นหลังๆมาหนักกว่านั้นอีกฮะแรปเตอร์ออกมาโอ้โหล้านหกแสนเก้านะครับรวมไปถึงรุ่นเป็นเบนซินอีกล้านเจ็ดแสนกว่าเกือบล้านแปดล้านเก้าเพราะฉะนั้นกระบะทุกวันนี้ขยับขึ้นทุกวันเกือบล้านสองซึ่ง Ford นี่แหละเป็นผู้นำในการที่ขยับราคารถกลุ่มนี้ให้สูงขึ้นแต่ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ Ford กลับได้รับ ความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะเทคโนโลยีต่างๆที่ให้ไปเนี่ยนะฮะลูกค้าบอกว่าใช้แล้วประทับใจสมัยก่อนๆนะฮะถ้าเป็นบอกว่า Ford นะฮะคนเนี่ยแทบไม่มองเลยสมัยผมขายรถใหม่ๆประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ Ford ยังไปใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu นะฮะยังเทคโนโลยีของแบรนด์อื่นมาใช้อยู่แต่ทุกวันนี้มีการพัฒนานะครับเพราะว่าออปชั่นต่างๆที่ให้มาและราคาที่ให้มานี่บอกเลยว่าจัดครบจัดเต็มถึงบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Minor Change ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี ห้า สูบท่านผู้ชมครับรุ่นนี้เครื่องใหญ่เลยแหละนะครับแล้วก็แรงบิดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ Duratorq ที ดี ซี ไอ นะครับเครื่องแรงขับสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่า จัดครบจัดเต็มมาให้นะกะระยะหน้าไฟตัดหมอกนะฮะกระจังหน้ากันชนหน้านะฮะดุดันเลยนะครับ อ่ะมาต่อนะครับห้องเครื่องเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าสมรรถนะของ Ford Ranger สามจุดสอง นี่เป็นอย่างไรนะแรงม้าถึงมีทั้งสองร้อยแรงม้าต่อมามาที่ล้อนะฮะคันนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอ่าไม่ใช่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะยางมาใหม่ปี ยี่สิบสาม เลยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กติดรถอยู่แล้วนะครับ สามจุดสอง หก ออโต้เกียร์ออโต้หก speed นะบันไดข้างทุกอย่างให้มาครบให้มาสมบูรณ์นะครับสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อคันนี้คืออะไรครับคันนี้ภายในเนี่ยใหม่มากเจ้าของดูแลรักษาดีมากน้องทัศน์ถ่ายให้ดูนะครับว่าเบาะนะฮะเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าที่เป็นลายกระสอบนะฮะถ้าสกปรกช่างมานั่งหรือว่าอะไรเปื้อนมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูแลรักษายากมากนะครับแต่คันนี้ดูให้ว่าเจ้าของดูแลรักษาดีถึงเบาะหนังจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะตรงปีกคนขับเพราะเป็นเบาะหนังแท้เบาะกึ่งผ้านะฮะแต่คันนี้จะเห็นได้ว่าเบาะนี่สวยดูดีดูใหม่มากและที่สำคัญนะครับให้ให้พรมนะครับให้พรมมาให้ด้วยนะครับจะเห็นว่ามีพรมพรมใยบวบนะที่ดักฝุ่นถ้ามีพรมใยบวบดักฝุ่นอย่างนี้ผมว่าผมชอบนะที่เหยียบแล้วสบายเท้านะฮะแล้วฝุ่นไม่คลุ้งขึ้นมานะครับเลขไมล์คันนี้ครับท่านผู้ชมครับเลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าใช้งานมาคุ้มค่านะครับเพราะว่าใช้มาถึง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน แต่ถามว่าเยอะไหมปีสิบห้ารถใช้งานนะครับรถแปดปีแปด แปด สอง รถแปดปีใช่ไหมท่านนะยี่สิบสาม แปด สอง สิบหกคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น ก็ถือว่า ปีละ สามหมื่น รถใช้ดีเขาก็ใช้เยอะแต่คันนี้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะฮะและที่สำคัญคันนี้ราคาสุดคุ้มจริงๆนะครับราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะพูดง่ายๆ นะครับ แต่ของเราเองเลขไมล์มายังไงเราขายอย่างนั้นเช็คประวัติเช็คศูนย์ก่อนได้เลยนะฮะยางดีช่วงล่างดีสีเต็มครับท่านผู้ชมครับคันนี้นอกจากจะ ออปชั่นให้มาเป็นตัว Wildtrak มี roll bar มีแล้วมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับมีกะระยะหน้ากะระยะหลังให้มาครบนะครับนี่คือข้อดีของฟอร์ดที่เขาราคาเขาอาจจะสูงกว่าคนอื่นก็จริงนะครับแต่ออปชั่นต่างๆให้มาครบรวมไปถึงมีที่เสียบ ที่เสียบไฟนะฮะ ไว้สำหรับลากไว้สำหรับพ่วงนะครับเพราะนั่นเอง Ford Ranger ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดคันนี้เป็นตัวท็อปสุด โฟร์ wheel drive นะครับตัวแพงสุดของเขาในตอนนั้นสีส้มนี่เป็นสีสีมาตรฐานสี character เขาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Ford ตัว สามจุดสอง ตัวนี้นะฮะสมัยแต่ก่อนสีแป๊ดๆอย่างเงี้ยสีสดใสอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยกล้าซื้อนะครับแต่รุ่นหลังทุกวันนี้ผมบอกว่าสีที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะมีสีที่โดดเด่นอย่างเงี้ยโช้คค้ำฝากระโปรงยังอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนหรือว่าฝากระโปรงหน้าของแท้นี่ยังอยู่นะฮะ น็อตนะครับก็คงมีขยับทำสีมาแล้วบ้างนะฮะแต่ว่าทุกอย่างไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนมาด้านหน้าอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับรถใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว minor change หน้ากระจังหน้า กระจังหน้าหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับราคาพิเศษท่านผู้ชมครับเหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับประหยัดไปมากกว่าครึ่งรถพร้อมใช้สภาพดีทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างยางทุกอย่างรับประกันได้ว่าถ้าผ่านมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์รายงานชัดเจนตรงประเด็นทุกจุดนะครับสนใจโทรหาผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านส่งรถให้ถึงบ้านให้ช่างตรวจดูก่อนว่าสภาพดีขับดีไม่แท้ไหมนะครับตรวจสอบให้ตรงตามความต้องการรับประกันความพอใจนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับสนใจโทรหาได้ทุกวันมาดูตัวจริงมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ได้มาลองขับก็ได้นะครับหรือ อยู่ที่ทั่วประเทศเราก็สามารถส่งรถให้ท่านได้ถึงบ้านทั่วไทยวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มมีรถเข้าใหม่จะส่งให้ท่านดูทุกทุกวันครับวันนี้สวัสดีครับ